ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะมื้อนี้พามาเบิงอ่าการ ลามงัวเนาะจ้ะลามงัวลักเดียวกันนี่มันมันดีบ่เนาะจ้ะ มื้อนี้ก็หน้าเพิ่นได้ทดลองเฮ็ดเนาะมีคนเว้ามาให้ฟังว่า อ่าสามารถลามลักเดียวกันได้เนาะจ้ะ นี่พี่น้องนี่สองตัวนี่ตัวหนึ่ง นี่อีกตัวหนึ่งเนาะจ้ะ นี่ใส่ลักเดียวกัน ลักเดียว มาเบิงว่า มันสิของกันบ่เนาะพี่น้อง นี่มันบ่ของกันได้จ้ะพี่น้องมันแต่ว่าเฮากะ บางมันกันมีกอแข้งกอขาอยู่ก็มันกระทกออกแล้วมันก็ย่างหมุนวนกันเป็นเข็มนาฬิกา ก็ย่างสวนกัน นี่พี่น้องมันก็ไปกันได้อยู่ได้จ้ะ สวนกันไปสวนกันมาอยู่
มันก็เป็นตัว
มันก็ไปทางไปทางมัน
พูดเบิ่งเบิ่งเนี่ยผุนไปคนละทาง
นะ นะคะมันจะไปคนละทางเสือกพี่น้องเห็นเสือกบ่ นี่นี่ไปคนละทางตัวนี้ไปทางนี้ นี่ตัวนี้ก็ไปทางนี้ พอมันย่างมามามาจดกันปุ๊บเสือกมันก็จะกวมหัวกวมหัวตัวนี้ แล้วก็เวียนไปใหม่ นะคะแต่ว่ามันสิมีปัญหาตรงที่ว่า ตอนมันยางมามาของของเชือกอยู่ตรงกลาง แต่ว่าเขาก็ทกขาออกจากกันได้นี่ค่ะแต่ว่ามันก็
ไปไผไปมันอยู่แล้ว
มันกับมันก็ได้อยู่ค่ะพี่น้องนี่เคยเห็นเข้าเจ้าเฮ็ด เคยเห็นแต่เข้าเจ้าเว้าแต่ว่าเฮาก็บ่เคยเฮ็ดเนาะจ้ะนี่
นี่รักมันนี่นี่นี่รอดรอด
นี่รักเดียวกันลามรักเดียวกัน
ถ้ารักมันนี่นี่นี่รักมัน
ลามรักเดียวกันเด้อพี่น้องนี่ <laughs> นี่แล้วนี่มันสิคลองกันนี่ตรงนี้เนาะนี่ นี่นี่นี่เห็นเห็นให้เราเห็นปัญหาพี่น้องจ้านี่ลามรักเดียวกัน มันเป็นแบบนี้ มันของเกี่ยวเขาเกี่ยวเขาบัดหามันเกี่ยววนกันอยู่บนมือนี่ มันก็สิไปของกันอยู่ตรงปลายปลายปลายเชือกเด้อจ้ะ
ตาย
แรกๆนี่มันก็สิโอเคอยู่แต่ว่าตอน ตอน ตอนใหม่ๆนี่มันก็สิค่อยๆเกี่ยวนี่มันก็สิบ่หลายแต่ว่าคันเฮา ลามไว้เบิดมือ มันสิพันกันไปเรื่อยมันสิไปของกันตอน ตอนปลายเสือกเลยจ้ะ คันสิลามลักเดียวกันอีหลีให้เสือกยาวๆนี่เสือกยาวๆแบบนี้เด้อพี่น้อง
ให้ยาว ยาวแบบนี้ละ
แต่ว่า เบิ่งแล้วมันความเสี่ยงสูงอยู่เด้อจ้ะพี่น้องจ้านี่พิจารณาเบิ่งเอาเด้อผู้ใดจะเฮ็ดแนวนี้ เคยแต่ได้ยินว่าเพิ่นลามลักเดียวกันมันจังบ่เปลืองพื้นที่ นี่จ้ะ ดีบ่ดีให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งแต่ผู้ขาว่านี่
ดี
มันมันบ่มันบ่เป็นทาบันไดเด้อนี่เด้อนี่นี่มันเสี่ยงเด้อจ้ะนี่มันเกี่ยวกัน กระยันไปของตอนปลายปลายเชือก นี่จ้ะแต่ถามว่าดีข้อดีก็มีคือมันประหยัดพื้นที่เนาะลักเดียวเฮาใส่ได้ลามได้สองโต มันกับบัดมันไปไผไปมันมันก็โอเคอยู่พี่น้อง แต่ว่าเฮาก็อย่าห่างเนาะค่ะอย่าห่าง คันเฮามีเวลาเฝ้านี่ดีนะคะวิธีนี้ดี แต่ว่าคันเฮาหนีไปธุระเบิดมือนี่ อ่าแนะนำว่าบ่ควรเฮ็ดเนาะจ้ะบ่ควรเฮ็ด นี่มันก็ไปไผไปมันเด้อพี่น้องนี่ คันเฮามีละเวลาเฝ้านี่ พอเฮ็ดอยู่จ้ะลักเดียวกัน ไปไผไปมัน นี่เห็นบ่พี่น้องเสือกกับไปไผไปมันยางหมุนกันไป
น้ำน้ำมากินคู่เดียวกันอีก น้ำมากินคู่เดียวกันนี่
น้ำก็กินคู่เดียวกันจ้ะ นี่อ่าพิจารณาเบิ่งนะพี่น้องเนาะเอามาฝากมาตอนจ้ะ ลามงัวรักเดียวกันเอาลองเบิ่งพิจารณาเบิ่งจ้ะ